อะไรเหรอซูบุ๊กเนซื้อี่ป้านี่พี่น้องเอ้ย this one see I see this one ป้าสมารลน์แต่ตัวส่วนตัวนี้เด้อป้าอันนี้เด้อ เปียลูกเชันเปียลโลเกชันเป็นสองเต่าสีนี่เรสัรเราไปเหตุก่อยเส่เสืได้ ่แถลายนอ <of> ันนี้อันนี้เป็นปลาน้อยปลาอันนี้โลดอะไรนี่ีดสีเสียงดงนขอด้วเดี๋ยว้ยปลาลายีเดียวน้อยปลาข้างนี้มีอย่าง ข้ามาเบืองปลาอยู่ตลาดเดาเฮืองเด้อพี่น้องตอนนี้มาโซนปลาเนี่ยมันบอกปลาปลาปลาอุ้ยบวกท่านได้เห็นตอนนี้ใหญ่สองฟ้ามือใไม่เด้ไม่รีได้ปลานี่ ไอโฟนมากติดใจเลยตัวนี้เอ้าอันนี้มันมาตอนแรกไหนเออตอน 6, <c oughs> เสาร์โควิดมีปูดไปเบืองเบืองขนป่าป้าจะเบืองเบืองขนมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องมือนี้พาพี่น้องว่าเบืองป่าลีรอเด้อ อากอ่ะโอเคยูไม่แต่ไม่ว่าไปป้ามามือนิเบิดนี่ห้องเลยสักวาวบุญป่าจถุงหลายกัว้วพร้พมได้ค่ะพี่นอ้องเอาคุ้ยลงบญ ตีแต่ปาอูปลา,น,ปานี่รีบพี่นาะสองฟามืออุ๊สามฟามือนี่นั่งกใ่ให่ดีอูู้ดะนัะ่นนะสงสกินเส็ กเหือกหนึ่งสองสามสามสาม่นปะปะไ่ว่าปุ่นเบืองนกับกววกับพวทเอนีู่ือให้แดีป่ บ่วงนี้ปาน้องกันบ่วงนี้จะเป็นโซนขายผ้ากีนองอันนี้ห้อยหอม ตอนนี้เวลาหกโมงแล้วพี่น้องคนก็อยากเบิดแน่เลยย่อเบิ้งพักป่ะนาสอบสื่พักเงากินก่อนพี่น้อย Ừ. nhà này đồ cào xịt bốn mít tôi nổi cái nào được á tôi nổi bốn mít tôi nổi như tôi nhô nhô